คนนี้ชื่อว่าพี่ป้องณวัฒน์ครับ ตอนนี้พี่อยู่ที่ Osaka ประเทศญี่ปุ่นนะครับ เมืองที่เขาว่ากันว่าจะกินจะเที่ยวจะช็อปเต็มที่ทั้งวันทั้งคืนไม่มีใครยอมใครนะฮะ และทริปนี้ครับ พี่จะพาทุกคนฮะไปตะลุย Osaka กันนะครับ ไปด้วยกันลุยเลย สวัสดีครับทุกคนถึงแล้วนะครับ ตอนนี้นะฮะที่ Osaka นะครับสนามบินคันไซโอ้โหอากาศดีมาก ตอนนี้มาในช่วงเดือนพฤษภาคมนะฮะยี่สิบเอ็ด องศาครับเมื่อกี้กัปตันประกาศไว้นะฮะแล้วก็ญี่ปุ่นก็คือญี่ปุ่นครับเหมือนเดิมนะฮะมีความคลาสสิกนะฮะแล้วก็ มีความน่ารักมีอนิเมะมีความการ์ตูนมีความเสียงประกาศที่เป็นเสียงผู้หญิงอ่ะถ้าใครเคยมาญี่ปุ่นเนี่ยต้องรู้แบบ จะเป็นเสียงที่เราคุ้นหูมาก อะไรอย่างเงี้ยครับมันเออฟังแล้วผมไม่ได้มานานๆก็รู้สึกคิดถึงดีเหมือนกันไปครับไปลุย Osaka กันนะฮะครั้งนี้ครับเราจะไปกินไปเที่ยวไปช็อปไปเดินตะลุย Osaka กันนะครับและที่สำคัญไฮไลท์ครับเราจะไปงาน World Expo สองพันยี่สิบห้า ครับปีนี้ฮะเขาจัดที่ Osaka แห่งนี้เองนะฮะเขาจะมีกันเนี่ยจัดกัน ห้า ปีครั้งครั้งที่แล้วนะคือที่ดูไบนะครับแต่ครั้งนี้ครับที่ Osaka นะฮะมาญี่ปุ่นเราต้องขึ้นรถไฟฟ้าแน่นอนรถไฟนะฮะเป็นไฮไลท์แต่วันนี้ไฮโซครับนี่เรามา trip dot com นะฮะมีรถมารับถึงที่นะครับนี่นี่นี่ ไอ้นี่เขาให้เข้าประเทศได้ไงเนี่ย ดูหน้าหน้าตาเขาไม่น่าให้เข้าเลย ไอ้ออฟครับเป็นโปรดิวเซอร์เรานะครับ แฮมแฮมถึงแล้วนะครับห้องเรานี่บอกเบอร์ห้องด้วยหกสามหนึ่งโรงแรมนัมบะโอเรียนทัลโฮเทลอ่า ลุ้นกันครับว่าห้องจะเป็นยังไง ฟึบโอ้นี่ฮะสไตล์ญี่ปุ่นครับห้องกำลังดีราคา สมเหตุผลนะฮะ นี่ข้างล่างเป็นถนนคนเดินคือแบบว่าทำเลดีจัดย่านใจกลางเมืองนะครับแล้วก็ ปลั๊กญี่ปุ่นเนี่ยก็เป็นเหมือนบ้านเราเนาะง่ายๆจะเป็นแบบว่าสองขีด happy ครับผมเจอกัน ก็น่ารักดีเป็นแบบแท็กซี่แบบ black cab สีดำๆเนาะก็คนขับก็จะแต่งตัวแบบหล่อเลยใส่สูทเลยจริงจัง สุภาพนะครับแล้วก็นี่มีที่สายชาร์จให้ด้วย คือผมมาเติบโตมากับความเป็นญี่ปุ่นเลย gen ผมเด็ก เก้าสิบ น่ะการ์ตูนอนิเมะดราก้อนบอลเซนเซย่ามาไอดะอย่างนี้สิบลูถูกไหมเวลามาญี่ปุ่นก็เลยรู้สึกว่าโอ้ฟินมาก เราอยู่กันที่หอคอยซึซึเกงกากุนะฮะจะเห็นว่ามีป้ายโฆษณางาน Expo สองพันยี่สิบห้า ด้วยนะครับที่เราจะไปกันพรุ่งนี้นะฮะ นี่นะฮะบอกแล้วเป็นงานใหญ่ประจำระดับโลกเลยห้าปีมีครั้งครับซึ่งปีนี้จัดที่ Osaka ครับด้านหลังเป็นถนนคนเดินครับคนมาวุ่นวายกันหมดเลยฮะเพียบ นี่คือตกปลาเฮ้ย เหมือนอารมณ์เหมือนตกกุ้งบ้านเรานะตกแล้วก็กินเลยลองดูครับว่าเป็นยังไงมื้อแรกที่ Osaka ลองดูครับมาลุย What kind of fish ปลาอาจือใครรู้ฝากคอมเมนต์หน่อยครับปลาอาจือคืออะไร Oh you catch and cook right and eat อ่า catch แล้วก็ eat เลยกินเลย ราคา หนึ่งพันแปดสิบ เยนรวมทำปรุงแล้วเป็น หนึ่งพันหนึ่งร้อยแปดสิบแปด เยนนะฮะเอามาแล้ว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 เย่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 โอเคเราก็จะไปทำ เป็น
刺身プラスこれ OK。グリルこれ no。
โอเคเอา grill grill ก็สั่งให้เขาไปย่างตกแล้วกินเลยมีทั้งกุ้งปลากุ้งมังกรก็มี ราคาก็ตามตัวเลยเราจะทำการปิ้งหอยหอยจี่ เขาบอกว่าให้เอานี่นะฮะวางบนเตา เปลือกมันเขียวๆเลยเนาะน่าจะสุกแล้วแหละเปิด กรึบกรึบ กัดแล้วฉ่ำๆอร่อยหอยกรึบกรึบหนึบหนึบแน่นแน่นสู้ฟันนะครับแล้วก็หอมเนยมากๆฮัตจึฮัตสึ โอเค เรื่องสดเนี่ยสดแน่นอนเพราะว่าเมื่อกี้เขายังว่ายน้ำอยู่เลยนะครับ นุ่มมากครับเหมือนจะละลายในปากแล้วก็ มีกลิ่นหอมของปลาแล้วก็ไม่คาวเลยอร่อยครับ อันนี้แค่มื้อแรกที่มาถึง Osaka นะครับเดี๋ยวกินเสร็จแล้วยังไม่จบครับค่ำคืนอีกยาวไกลเดี๋ยวไปเดินเล่นแถวนี้ครับ เพียบ ตามหาร้านดีวีดีเพื่อ มันคือเห็ดครับผมแต่แวบแรกเนี่ยเอาตรงเลยว่าไม่ได้คิดว่าเห็ดเลย เดี๋ยวดูงานวัด หนึ่งเกมห้าร้อยเยนได้เจ็ดครั้ง โอเค ไม่รู้จักซะแล้วเรา งานวัดไทยแล้วกูเล่นประจำเล็งไอ้กล่องเขียวดีกว่าดูน่ากินสุดเราใช้ความตัวยาวตัวใหญ่ โดนเต็มๆแต่ไม่กระดิกเลยมันถ่วงหินไว้ปะวะ กินนี่ดีกว่าชอบกินไอ้หมี่โคล่าสุดคลาสสิก ไม่กระดิกเลยอะ เนี่ยอันใหญ่โดนเต็มๆมันไม่กระดิกอะงานวัดไทยแล้วกูเล่นประจำกูเล่นประจำ โดนนะ แต่ไม่กระดิกโอ้โอ้ได้รางวัลปลอบใจครับเฮ้ยก็มีมุกเหมือนคนไทยเหมือนกันนะเหมือนถ่วงให้มันหนักๆไว้ครับยิงโดนเต็มๆก็ไม่ล้มนะอ่ะเรียบร้อยเสียเงินห้าร้อยเยนสบายใจนะ มาญี่ปุ่นครับสิ่งที่ขาดไม่ได้คือตู้เกมอันนี้เกมงัดข้อในตำนาน อ๋อนี่ชนะแล้วโอ้ทำไมมันง่ายอย่างเงี้ยเฮ้ย เดี๋ยวปรับ hard เดี๋ยวปรับ hard อ๋อ มันเกมมันอ่อนหรือว่าเราแข็งแกร่งเกินไปเนี่ย โอ้นี่เป็นหุ่นเลยเป็นหุ่นยนต์แบบว่าตัวโหดตัวโหด นี่ฮะเกมงัดข้อในตำนานนะครับเมื่อก่อนเราก็เห็นเกมเตะบอลวัดพลังเนาะ ต่อยมวยวัดกำลังอันนี้เป็นงัดข้อเหมือนกันใครไม่เคยเห็นต้องหาให้เจอเพราะในนี้หายากแล้วเกมงัดข้อในตำนาน หกโมง กว่าๆเดี๋ยวนี้จะรีบตื่นไป ตลาดปลากันนะครับตอนนี้ก็โอ้โห เพิ่งจะเจ็ดโมง ยี่สิบนะฮะเจ็ดโมงเราจะไปตลาดปลา คิสึกันนะฮะตลาดปลาที่เป็น ที่ดังของคน Osaka นะครับก็ไม่ไกลจากนัมบะเท่าไหร่แล้วก็ ในข้อมูลเนี่ยบอกว่ามีโอ้โหโอมากาเสะริมทางมี คนชาว Osaka เนี่ยมาฝากท้องกันเต็มเลยนะฮะแต่ไม่รู้ของจริงจะเป็นยังไงนะฮะต้องขอไปดูหน่อย นะฮะกำลังเดินทางจากนัมบะนะครับไป ตลาดปลา เอาละครับถึงแล้วครับตลาดปลาคิสุนะฮะตอนนี้ เจ็ดโมงครึ่งเองนะฮะดูคนมาต่อคิวเข้าร้านเด็ดกันแล้วดูคนยาวมากคนญี่ปุ่นเรื่องขึ้นชื่อเรื่องการต่อคิวนะแล้วก็ยิ่งเป็นร้านอาหารร้านดังเนี่ยจะเห็นว่าคิวยาวแทบทุกร้านเลย คือเขามีความมุ่งมั่นตั้งใจในการ เจ็ดขาของอร่อยกินเนี่ยแบบร้านนี้อร่อยดังฉันมาฉันรอได้อะไรเงี้ยแต่คนที่สังเกตดูทุกร้านดังๆนะครับรอนานแค่ไหนเนี่ยก็มีคนรออ่ะเข้าไปดูข้างในครับผม อ่ะอันนี้มีแบบขายเป็นแบบว่าเจ็ดร้อยเยน นี่พันเยนเป็นแบบก้ามปูแบบตึงๆเลยหอยนางรมก็มี เท่ามือเลยใหญ่มากเบ้อเลย นี่อุนิอุนิ สองพันแปดก็ประมาณเท่าไหร่ประมาณพันหนึ่งอะไรอย่างเงี้ยนะโหนี่เป็นปลาทูน่าโทโร่เลยของดีเลยแพงเลยนะของแบบของพรีเมียมเลย ซูเซเอ่อ fatty อันนี้ fatty ก็จะแบบมีไขมันหน่อยนะฮะ fatty tuna เอาแบบไม่มันแล้วกันนี่อันนี้นะฮะ ลองดูครับเป็นแบบว่าลายสวยมาก นะฮะสองพันแปดร้อยเยนนะฮะ Thank you เรโตเราเล็งไว้อีกร้านหนึ่งครับร้านนี้ก็ดูปลาขาวสวยดีนะ This this one five hundred หรอ โอเค What's the name of the fish? This one ใช่ นี่ก็มีบอกปลาด้วยเมื่อกี้เราซื้อคือปลาไทไทไทปลาไท โอ้ที่นี่เขาดีนะคนเหมือนเขาชินกับคนต่างชาติเขาพูดอังกฤษกันได้พอสมควรเขามีที่นั่งกินอยู่ใช่ไหม ไปลองดูครับว่าบรรยากาศการนั่งกินตลาดเป็นยังไง Rest area for traveler เหมือนกับว่าที่พักของนักท่องเที่ยวนักเดินทางนะครับนี่ผมก็จัดน่ารักมากเลยนี่ เมื่อกี้เราช้อปปิ้งมาแล้วนี่โทโร่แบบมันแทรกนะครับ สองพันแปดร้อย เยนปลาทาอิก็ห้าร้อยเยนอันนี้ย่อมเยาหน่อยแล้วดูมุมนี่ฮะซื้อปลาในตลาดเสร็จก็มานั่งกินกันก็เป็นโซนให้กินเลยนี่เป็นไงซัดโทโร่กันเลยดูเนื้อดูเนื้อดูเนื้อมันแทรกความมันแทรก นุ่มหอมละลายในปากครับปลาทาอิ เนื้อขาวๆนะฮะโอ้ย ลื่นๆอ่ะมันลื่นเหมือนกินแบบเจลเลยลื่นๆอ่ะใครมาห้ามพลาดอีกหนึ่งจุดที่ต้องแวะนะครับตลาดปลาคิซึ Osaka นี่ไปดูเขามุงอะไรกันไปดูนะ โหปลาดูแบบเป็นปลาที่ไม่ควรมาอยู่ในตู้นะมุงอะไรกันครับ พี่เขาโชว์การแกะหอยสาหร่ายแห่งความทรงจำสมัยเด็ก นี่เป็นซองซอง ตอนเด็กชอบมากแกะเป็นซองซองซองแล้วกินก๊อบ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  Thank you ありがとうございますนี่ว่านี่ ครับตอนนี้ก็แวะจิบกาแฟ ข้างๆโรงแรมนะฮะย่านโรงแรมเราเนี่ยอยู่ย่านนัมบะเลยคือแบบว่า แหล่งช้อปปิ้งท่องเที่ยว แหล่งดีวีดีผู้เล่นแหล่งช้อปปิ้งท่องเที่ยวร้านมาจิงโกะอะไรคือสไตล์ญี่ปุ่นครบเลยเดี๋ยวเราจะไปช้อปปิ้งครับมา Osaka มีที่เที่ยวเยอะแยะมากมายใช่ไหมสิ่งหนึ่งที่ขาดไม่ได้คือช้อปปิ้งครับโอเคไปลุยครับ มีน้อง maid ด้วย คาวาอิเนะ นี่ตำนานเลยหมัดเทพเจ้าดาวเหนือเคนชิโร่อนิเมะการ์ตูนญี่ปุ่นมังงะเนี่ยมันธุรกิจใหญ่โตมากครับคือแบบคนเขียนเขาเรียกอาจารย์เลยนะแล้วก็เป็นธุรกิจใหญ่มากโอ้โหนี่นี่นี่ คีนิกุแมน มนุษย์กล้ามเนื้อครับผมโอ้เห็นแล้วฟินเคจิบุรุษอหังการ อันนี้อะไรเห็นเห็นตัวเอ็กซ์หยิบมันก็ นี่อันนี้คือเหมือนเช่าโกคาร์ทขับชมเมือง นี่นะครับมา เดินเล่นย่านชินไซบาชินะครับเป็นย่านที่โอ้โหนักท่องเที่ยวเพียบเลยดูนี่ ถนนคนเดินนะครับมีที่นี่ทาโกยากิเยอะนะมีคุณลุงหน้าโหดอยู่ ตึง ดูคิวซะก่อนตึง ก็กลายเป็นมุมคลาสสิกกันนะคนมาเต็มไปหมดนะครับดูคนนี่โอ้โห แอดมอสนี่แอดมอสก็คือเป็น super brand เนาะรวมรวมหลายๆแบรนด์ด้วยกันนะครับแต่ถ้าของไทยก็ต้องคานิวัล ของเสี่ยปิ้นเขา <laughs> สวยงาม <laughs> รองเท้าแฝด <laughs> รองเท้าแฝด ครับตอนนี้อยู่ที่ปาโก้นะเป็นห้างเขาเพิ่งทำมา renovate นะครับแบรนด์ระดับโลกแบรนด์สากลทั่วไปแล้วก็แบรนด์ญี่ปุ่นก็มีนะครับก็มาดูเฟี้ยวฟ้าวดีเริ่มมีเข้าตาแล้วเราต้องเลือกไม่ใช่แค่สวยครับราคาต้องสมเหตุสมผลด้วยกะจะไม่เกิน ห้าพัน บาทไม่เกิน สองหมื่น เยนแล้วกันเพราะถ้าเกินเนี่ยมันจะไม่เย็นแล้วมันจะร้อน <laughs> เนี่ยเริ่มร้อนแล้ว สี่หมื่นเจ็ดพัน เยนเนี่ยร้อนเลยใครชอบ figure ของอนิเมะอะไรเงี้ยนะครับมามาดูชั้นห้าปาโก้โอ้ยนี่ Hunter x Hunter คิรัวกอน มีไคนะครับนี่ชูดนักเกิลปีโต้โอ้โหครบเลย Hunter x Hunter ก็เป็นอีกเรื่องหนึ่งที่ฮิตนะฮะตอนนี้ใน Netflix มีโหเป็นร้อยๆตอนเลยโจโจ้ครับใครชอบเรื่องที่โจโจ้นะฮะวันพีซขวัญใจของโหเรียกว่าทุกคนเลยนี่ดราก้อนบอลอุเท่าเต่าบึกเลยจากเวียดนามครับผมเวียดนาม where from เวียดนามอ่า where did you buy เนี่ยอ๋อนี่เขามาสอยบูบูเหรอบูบูลาบูบูอ๋อ no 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 it's okay it's okay it's okay no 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 ให้เราซะงั้นแต่ว่า thank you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  ของขวัญจากชาวเวียดนามนะครับขอบคุณมากครับ อ่ะชั้นหกนะครับ Pop Culture น่าจะมีอีกเยอะไปก็ซิล่านี่คลาสสิกนะยังไงก็ทุกคนรู้จักทุกคนชอบเป็นเหมือนพระเอกของ ญี่ปุ่นเลยอ่านี่โซน Capcom นะฮะเป็นแบบว่าพวกเมื่อก่อนใครทัน Rockman นะ Street Fighter ที่มาจาก Capcom หมดเลย เอาละครับตอนนี้อยู่ที่ Orange Street นะฮะอีกหนึ่งถนนที่ฮิปมากนะครับแล้วก็มีร้านคาเฟ่เก๋ๆร้านช็อปเท่ๆแบรนด์ดังๆเมืองนอกแบรนด์ญี่ปุ่นเองก็เยอะเลยนะฮะไม่ต้องพูดพร่ำทำเพลงครับเข้ามาดูกันเลยดีกว่านี่เลยเจอร้านมือสองนะฮะนี่ Second Street นะฮะ tax free ด้วย เป็นแบรนด์เนมมือสอง ก็มีหมดเลยนะครับ รองเท้าถุงเท้าเป้หมวก เยอะจริงๆ ไอไอซ์อเมริกาโน่ แต่ขนาดสั่งไม่หวานนะเนี่ย ยังหวานเลย <laughs> มีทั้ง ขนมนมเนยแล้วก็มีช้อปปิ้งเสื้อผ้าแล้วก็มีโอ้มีทั้งน้ำหอมคือรวมทุกอย่างเรียกว่าแม่งรวมมิตรขายทุกอย่างเลย ก็ถนนนี้ก็มีเสน่ห์นะครับแล้วก็ ก็น่ามาเดินนะครับ Orange Street นะฮะใคร มาที่ Osaka ก็แวะมาไม่ผิดหวังครับมุมเท่ๆดูคาเฟ่นี้แบบชิลมากเลยคาเฟ่สวยจังหนุ่มๆมาก็มาตามรอยได้ซื้อกาแฟกับน้องเขาน่ารัก สวยนะ หกพันสามร้อย เยนราคาดีราคาดีสีอะไรดีวะถ้าเอาเนี้ย สีขาวมันก็ใส่ได้เรื่อยๆเนาะ อันนี้ก็ดีนะเท่ดีดูแบบแนวๆดิอ่านี่ไซส์เท่ากันเลยใกล้เคียงมาก หมื่นสองพัน เยนถูกมาก ราคาดีมีป้ายนี้ด้วย Made in Japan อ๋อสำเร็จแล้วครับ mission เรานะฮะตามหากระเป๋า อันนี้ได้สมประสงค์ทุกอย่าง Made in Japan ด้วยเก๋ไก่มาก โอ้หนึ่งหมื่นหนึ่งพันเองได้ราคา tax free นะครับ ไม่เห่อหรอกครับเราก็ทำการย้ายของเลยนะฮะใช้เลยครับไม่เห่อ Mission complete เรียบร้อยนะฮะที่นัมบะไม่ได้ของนะที่ซินไซบาชิไม่ได้ของมาได้ที่ Orange Street นะฮะนี่กระเป๋าสะพายข้างนะครับแบรนด์ local จากเมืองโกเบ Made in Japan อ่าราคา หนึ่งหมื่นหนึ่งพัน เยนก็ สองพัน กว่าบาทราคาโอเคไม่แพงเกินไปนะครับสวยงามติ้ง เย่ เอาละครับเดินมาจากย่านนัมบะไม่ไกลนะครับอยู่ย่านนิปปนบาชิ เดนเดนทาวน์นะฮะเป็นย่านที่แบบว่าคล้ายๆอากิฮาบาระที่โตเกียวจะมีของเล่นมี figure มีเกมมีหนังสือการ์ตูนมีเนี่ยเต็มไปหมดนะแล้วด้านหลังตึกใหญ่ๆแอนิเมตนั่นดูสิทั้งตึกเลยมั้งน่ะ Family เครื่องแดงมีมีขายด้วยมาพร้อมกล่องและใหม่กริปราคา หกหมื่น กว่าเยนนี่โอ้โหสองสามหมื่นเลยนะ สองหมื่นได้นะนี่นะฮะแม้แต่ Family เครื่องแดงนะครับนี่นะฮะตำนานคอนทราขึ้นขึ้นลงลงซ้ายขวาซ้ายขวา เอ บี Select Start อะไรอย่างงี้นะยุคเก้าสิบต้องรู้จักผู้โรงงานนี้ใหญ่บะตอนนี้เหมือนเอามาใช้ใหม่ใน Netflix นะ อันนี้อะไรก็ไม่รู้แต่น่าซื้อกลับจังเรื่องนี้เป็นแฟมครับแฟมแฟมแฟม ใบนี้หมื่นเยนนะ กระดาษใบเดียวหมื่นเยนเลย โอ้โหเดือดเดือดทั้งนั้น เอาละครับอีกหนึ่งภารกิจนะฮะเราจะมาหา figure หรือหุ่นอนิเมะกันนะครับอันนี้เจอละหนึ่งร้านแถวนัมบะนะฮะโอ้โหดราก้อนบอลเพียบโอ้โหนี่สวย โกคูกับมังกร สองหมื่นสามพัน มีเลโอนะฮะไอโอเรีย นี่ซาจิทเรียสนะฮะเซย่าไททัน เอเรนเยเกอร์ยุคผมมาฮิตมากคือเซนเซย่าเพราะว่าจะเป็นเกราะตามราศี คนก็จะอินว่าอุ๊ยฉันราศีนี้ฉันเป็นตัวละครตัวนี้อะไรอย่างเงี้ยก็จะซื้อไปเก็บกันไว้ครบห้าตัวหมื่นเจ็ดแต่ เฮ้ยน่าซื้ออ่ะโอ้เพลิน นี่จูจูสึไคเซ็นก็มาโอ้โหเรียกว่ามีครบจริงๆนี่ผมมีหลายเวอร์ชัน ตู้เนี้ย บ้านผมมีเก็บหมดเลย X Hunter ครบชุด แบบมี มีเป็นเซตฉากด้วยฉากต่อสู้อันนี้ที่เกาะ ทั้งเซตนี่ สองหมื่นห้าพันแปดร้อย เยนนะเอาเรื่องอยู่นะ ตัวหนึ่งหนูรบกีนิวครบเซตแบบว่าห้าตัวเลยจอมมันบูนี่กันเจ๋งโอ้ยเดี๋ยวมาดูครับว่าเราจะเอาอันไหนนะครับ <laughs> เครียดเลย มันก็ดูดีไปหมดเลยเรียบร้อยครับหน่วยรบกีนิวต้องนิมนต์มาอยู่ที่บ้านครับ ห้าตัวเป็นเซตโตะ เรียบร้อย เสียตังค์เรียบร้อยครับ คือสายอนิเมะสายมังงะนี่มาที่นี่ครบจบในที่เดียว figure ก็ครบมากนะครับย่านนี้นะครับนิปปอนบาชิเดนเดนทาวน์ ตื่นครับ เดี๋ยวนี้ เรา เราจะไป ไหว้พระกันที่ วัดคัตสึโอจินะฮะ ออกไปนอกเมืองก่อนนะครับวัดแห่งชัยชนะนะครับไปดู ตุ๊กตาดารุมะ ที่นี่ครับห้องอาหารเช้า breakfast เขานะฮะโอ้โหอาหารนี่หลากหลาย มีทุกประเทศน่ากินมากๆเรียกว่าจัดแล้วเนี่ยอิ่มยาวๆเดินเที่ยวได้กันยาวๆ โรงแรมนัมบะโอเรียนทัลโฮเทลนะฮะไม่น่าเชื่อฮะมีห้องซักผ้าด้วยและมีพื้นที่ให้นั่งเล่นนั่งรอผ้าแห้งได้ด้วยนะฮะคือโอ้โหชิลจัดครับ ระหว่างทางไปวัดคัตสึโอจินะฮะนี่ ป่าเขาลมรื่นฮะนี่มีเขามาปั่นจักรยานกันด้วยนี่นี่นี่โอ้ วิวข้างทางเรียกว่าเหมือนขึ้นดอยเชียงใหม่เหมือนกันนะ ทางเข้าวัดล้ำมากนะครับอันนี้ก็เป็นเหมือนโปสการ์ดนะครับวัดนี้จะเน้นเรื่องว่าชนะทุกอย่างนะฮะเรื่องเรียนเรื่องความรักเรื่องงานใครจะมาส่งมาสอบอะไรก็มาบ่นกันที่วัดนี้นะฮะ วัดคัตสึโอจินะฮะที่ Osaka นะครับเป็นวัดที่ขึ้นชื่อของชัยชนะนะฮะจะเห็นว่ามีตุ๊กตาดารุมะเนี่ยเต็มเลยเป็นตุ๊กตาที่คนมาสักการะวัดนี้นะครับแล้วไปชนะอุปสรรคของตัวเองมาเหมือนบ้านเราก็อาจจะเป็นเหมือนมูอ่ะเหมือนมาบนนะครับแล้วได้สำเร็จดั่งใจหวังก็จะเอาตุ๊กตาดารุมะเนี่ยนะครับ มาวางที่วัดเต็มเลยจะเห็นนะทุกมุมทุกจุดจะมีเต็มเลยนะครับน่ารักน่ารักนั่นเลย อันนี้นี่เป็นจุดปั๊มจุดแรกน่าจะเป็นจุด A ไปลองไปปั๊มดู เสร็จแล้วนะฮะจุดแรกจะเป็นนี้ฮะ จากกระดาษขาวๆเป็นนี้ละ แวะมา Osaka นะครับก็ แวะมาบนมามูมาขอพรเรื่องชัยชนะทุกอย่างขอแล้วเนี่ยต้องมาแก้ด้วยนะคือการเอาตุ๊กตาดารุมะเนี่ยมาวางไว้ตามจุดต่างๆเหมือนที่ชาวญี่ปุ่นเขาทำกันมาเช็คข้อสอบครับที่พิมพ์ปั๊มมาหลายๆจุดเนี่ยมีผิดมีถูกตลอดผมก็จะเป็นหน้าตาเป็นอย่างนี้นะครับ แต่มาดูของคนที่เขาทำถูกทุกจุดจะเป็นอย่างนี้ก็จะสวยอย่างนี้ <laughs> หรือว่าเป็นแนวเราเรียวๆไปนะฮะ มากินเทมปุระเจ้าดังนะครับ น้องๆคนไทยเมื่อเจอกันครับบอกคิวยาวมากเลยฮะ
ยาวมาก
คิวยาวมากเลยกด subscribe กดได้เลยนะช่องป้องณวัฒน์นะครับ เดี๋ยวพี่จะรีบกินนะรอแป๊บ วันนี้ครับเราจะไปที่เมืองนารานะครับจะมีพระองค์ใหญ่ๆนะแล้วก็มีน้องกวางที่เห็นในโซเชียลเนี่ยที่เขาแบบว่าไปให้อาหารกวางไปเล่นกับกวางกันนะครับอ่ะดู map แล้วโอ้โหดูแล้วมึนนะครับหนึ่งคนนะฮะเก้าร้อยสามสิบเยนเรียบร้อยครับเดี๋ยวเราไปลุยนารากันครับ ถึงแล้วครับนารานะฮะนี่นาราพาร์คน้องกวางเฮ้ยกวางเหลียวหลัง มาถึงแล้วนะครับนาราพาร์คนะฮะโอ้โหนอนกันเป็นกวางต่างแข้งไงดู ลัดเลาะผ่านน้องกวางนะครับโหใกล้ชิดกว่านี้ไม่มีอีกแล้วนะครับถ้าใกล้กว่านี้คงต้องโดนมันกินเข้าไปนะฮะคือใครมานาราพาร์คก็ฟินเลยเด็กๆน้องๆหนูๆก็ชอบกันใหญ่ถ่ายรูปสนุกสนานน้องกวางที่นี่ดูสงบไม่ก้าวร้าวคือเล่นได้เลยอ่ะมนุษย์กับกวางอยู่ด้วยกันได้แบบชิลมากเลยอ่ะมาแล้วก็สักหน่อยนะฮะโอ้โหกินไม่มีอิ่มใจเย็นนี่หนูใจเย็นนี่หนู โดนแล้วโดนแล้ว โนหมดแล้ว โนหมดแล้ว เลยเดี๋ยวเราเดินเท้าจากสวนนาราพาร์คนะครับไปที่วัดนาไทโดจินะฮะ เป็นพระองค์ใหญ่หลวงพ่อโตนะครับแล้วก็เป็นอุโบสถไม้หลังใหญ่ที่สุดในโลกอ่า นี่วัดนี้เขาบอกอายุ หนึ่งพันสองร้อย ปีนะครับนี่เป็นไงไม้เก่าสุดๆไปเลยเจอพี่น้องคนไทยเต็มไปหมด เรียบร้อยครับตั๋วเข้าวัดโทไดจิแปดร้อยเยนเท่านั้น ใครยังไม่เคยมามาเห็นครั้งแรกมีหนึ่งว้าวเพราะใหญ่จริงใหญ่จริง เป็น โบสถ์ทำด้วยไม้หลังใหญ่สุดในโลกนะฮะแล้วก็ข้างในเนี่ยมีพระหลวงพ่อโตนะครับที่ทำจากสำริด องค์ใหญ่ที่สุดในโลกเช่นเดียวกันนะฮะ นี่ก็ต้อง ล้างมือก่อนเข้าวัดนะ เข้าวัดญี่ปุ่นต้องล้างมือล้างหน้าชำระจิตใจสะอาดแล้วก็เอาควันธูปเนี่ยเหมือนเข้าตัวเพื่อความเป็นสิริมงคลอะไรอย่างนี้ เพราะว่าด้านหลังเขาบอกมีเสา ที่เส้นรอบวงเนี่ยใหญ่เท่ารูจมูกของหลวงพ่อหลวงพ่อโตนะฮะเขาบอกว่าเสาที่มีรูอยู่ถ้าใครมุดเข้าไปได้เนี่ยก็จะสมหวังไปลองมาดูว่ามันมีจริงไหม อันนี้ไปดูหน่อยดูน้องๆเขามุดแล้วไปดูแบบมุดแล้วไปโผล่ดูเลยมั้ย แล้วเขาว่ากันว่าใครที่ลอดรูนี้ได้เนี่ยเหมือนชาติหน้าเกิดมาจะโชคดีจะ ได้ไปสู่นิพพานอะไรมีแต่เรื่องดีๆอะไรอย่างเงี้ยครับนี่ก็ ก็จะไปลอดบ้านอะไรก็เด็กๆเต็มเลยนะเขินเด็กครับ เมื่อก่อนใครทันทีวีแชมเปี้ยนก็นี่แหละเขาเคยได้แชมป์ทีวีแชมเปี้ยนมาโหเกือบสิบปีแล้วครับยังอยู่เลยฮะร้านยังอยู่เลยฮะเจ๋งมากเลยร้านแห่งความทรงจำ อันนี้เคยมากินเมื่อแบบว่าสิบปีที่แล้วมาย้อนความทรงจำมาหน่อยครับก็มารอคิวนะฮะนี่ที่นั่งรอคิวนี่น้องๆเข้ามาให้ นี่เข้ามารับรับออเดอร์ข้างนอกนะครับสั่งไว้เข้าไปข้างในจะได้รวดเร็วเป็นราเมงแบบทีวีแชมเปี้ยนเลย มีรสแบบต้มยำด้วย นี่แบบต้มยำก็มีนะ อ่าจัดจ้านครับใครชอบสายแซ่บเป็นหนึ่งต้มยำก็ที่ร้านไอมัส ครับตอนนี้อยู่เฮฟไฟนะฮะย่านอุเมดะนะครับตึกเฮฟไฟเนี่ยชั้นเจ็ดจะมาซื้อตั๋ว ชิงช้าสวรรค์ได้ขึ้นดูวิวทั้งเมืองของ Osaka นะครับนับเป็นหัวคนละแปดร้อยเยนดูวิว Osaka ยามค่ำคืนกันเถอะ สวยงามครับได้วิว ทั่ว Osaka เลยทีเดียวแอบเสียวอยู่เหมือนกันสูงนะเนี่ย ฮัลโหล Good morning ครับทุกคนนี่นะฮะออกจากประตูโรงแรมนะครับอ่ะเราจองทุกอย่างผ่าน trip dot com โรงแรมนัมบะโอเรียนทัลโฮเทลนะฮะสะดวกมากจริงๆนะฮะใกล้กับทุกที่เดินทางสะดวกมีทุกอย่างครบจบ trip dot com เนี่ยจริงๆเราจองโรงแรมตั๋ว ทุกอย่างได้หมดนะฮะบางครั้งเรามาเมืองที่เราไม่รู้จักไม่คุ้นเคยเนี่ยมันจะมีฟังก์ชันที่ให้เรารู้ได้ว่าแถวโรงแรมเราอ่ะมีร้านอาหารอะไรดัง มีร้านกาแฟอะไรดังน่าไปช้อปปิ้งที่ไหนเที่ยวที่ไหนคือ ช่วยได้เลยมาเมืองที่ไม่คุ้นเคยเนี่ยเราก็สามารถจะไม่หลงไม่เออไม่งงว่าจะไปที่ไหนนะครับก็ขอบคุณด้วยนะฮะกับ trip dot com ครับอ่ะดูบรรยากาศต่อเลยนี่นี่นี่ ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe และกดกระดิ่งแจ้งเตือนครับ อันนี้ครับจาก Osaka บินตรงสู่กรุงเทพมหานครนะรบกีนิวแทมแทม นี่นะฮะครบเซตครบเซต เราก็ต้องวางเขาให้คู่กับแก๊งเขานะฮะแซลมอนนะฮะฟรีเซอร์ขาดอีกหนึ่งตัวครับตรงนี้ตอนนี้ขาดอีกหนึ่งตัว นั่นก็คือโดโดเรีย อ่ะเดี๋ยวต้องไปตามหา mission ตามหาโดโดเรีย ถ้ามีหนึ่งโดโดเรียตรงนี้นะฮะจะครบทีมเขาเลยเอาละครับเทป Osaka นะฮะจบเรียบร้อยนะครับ ส่วน Ep หน้านะครับ เราจะพาคุณผู้ชมไปเจอกับงานระดับโลกครับ World Expo สองพันยี่สิบห้า ที่ Osaka ครับ จะดูว่างานระดับโลกเนี่ยสเกลที่ใหญ่ขนาดนี้นะครับ และจัดที่ Osaka ญี่ปุ่นเนี่ยมันจะเจ๋งดีงามขนาดไหนเดี๋ยวไปเจอที่งาน World Expo ครับผม
ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe และกดกระดิ่งแจ้งเตือนครับ